ไม้ถูพื้นอัตโนมัติ ไม่ต้องล้างด้วยมือ ดึงแถบเลื่อนเบาๆสิ่งสกปรกและคราบน้ำจะถูกระบายออก ล้างผ้าม็อบใน 3 วินาที หัวลากสามารถหมุนได้ 360 องศาหมุนมุมอัตโนมัติเมื่อถูพื้นสามารถทำความสะอาดได้ทุกมุม
ไม้ถูพื้นอัตโนมัติ ไม่ต้องล้างด้วยมือ ดึงแถบเลื่อนเบาๆสิ่งสกปรกและคราบน้ำจะถูกระบายออก ล้างผ้าม็อบใน 3 วินาที หัวลากสามารถหมุนได้ 360 องศาหมุนมุมอัตโนมัติ
ไม้ถูพื้นอัตโนมัติ ไม่ต้องล้างด้วยมือ ดึงแถบเลื่อนเบาๆสิ่งสกปรกและคราบน้ำจะถูกระบายออก ล้างผ้าม็อบใน 3 วินาที หัวลากสามารถหมุนได้ 360 องศาหมุนมุมอัตโนมัติเมื่อถูพื้นสามารถทำความสะอาดได้ทุกมุม
ไม้ถูพื้นอัตโนมัติ ไม่ต้องล้างด้วยมือ ดึงแถบเลื่อนเบาๆสิ่งสกปรกและคราบน้ำจะถูกระบายออก ล้างผ้าม็อบใน 3 วินาที หัวลากสามารถหมุนได้ 360 องศาหมุนมุมอัตโนมัติ
ไม้ถูพื้นอัตโนมัติ ไม่ต้องล้างด้วยมือ ดึงแถบเลื่อนเบาๆสิ่งสกปรกและคราบน้ำจะถูกระบายออก ล้างผ้าม็อบใน 3 วินาที หัวลากสามารถหมุนได้ 360 อง